ไปติดตามรายงานพิเศษเกี่ยวกับการเลือกสวกันครับ หลังจากที่มีการเปิดรับสมัครสวในแต่ละพื้นที่นะครับ พร้อมกับตรวจสอบคุณสมบัติ และประกาศบัญชีรายชื่อของผู้ที่สมัครที่ผ่านคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเลือกสวในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ซึ่งที่จังหวัดเลยนะครับ ได้ดำเนินหน้าก็ได้เดินหน้านะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกระดับอำเภอและระดับจังหวัดแล้ว ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ศรีจันงาม ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลย เปิดเผยถึงการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่จังหวัดเลย ว่ามีผู้สนใจสมัครทั้ง ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ รวม สิบสี่ อำเภอ จำนวน เก้าร้อยเจ็ด คน และกลุ่มอาชีพเกษตรกรเป็นกลุ่มอาชีพที่มีผู้สมัครมากที่สุด แต่หลังจากที่ได้พิจารณาตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม พบผู้สมัครสวไม่ผ่านคุณสมบัติจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน
สรุป ผู้สมัคร ห้า วันเนี่ยนะครับเรามีทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ด คน หลังจากที่ปิดรับสมัครแล้วเนี่ยเรามีการตรวจสอบคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้ามนะครับสุดท้ายเนี่ยเราเหลือผู้สมัคร เจ็ดร้อย เจ็ดสิบสาม คนนะครับอันนี้คือข้อมูลณปัจจุบันแล้วซึ่งทาง ผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอเป็นผู้ประกาศรายชื่อเรียบร้อยนะครับส่วนกลุ่มที่สมัครมากที่สุดในเมืองเลยเนี่ยก็คือกลุ่มเกษตรกรนะครับแต่
สำหรับการเลือกสวระดับอำเภอ จะมีการเลือกในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และระดับจังหวัดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลย ได้มีการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ รวมถึงจัดให้มีการอบรมวิทยากรครูกอและครูขอ เพื่อสร้างความเข้าใจและความพร้อมในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ดำเนินการเลือกสวจังหวัดเลย พร้อมเน้นย้ำผู้มีสิทธิ์เลือกสว ควรศึกษาทำความเข้าใจในขั้นตอนการเลือกสว และระเบียบของกกต.ให้ถูกต้อง
ในส่วนของกกตเองเนี่ยนะครับณวันนี้เองนะครับทั้งทั้งเรื่องของบุคลากรทั้งเรื่องสถานที่วัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราพร้อมนะครับเรากำลังเตรียมความพร้อมครูขอเพื่อไปเป็นวิทยากรให้กับคณะกปลกปลก็คือผู้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำที่เลือก เรา เรามีการสาธิตทุกขั้นตอนเพื่อลดข้อผิดพลาด เราตั้งเราตั้งเป้าไว้เราตั้งเป้าไว้เมืองเลยจังหวัดเลยเราเนี่ยเราจะไม่มีข้อผิดพลาดย้ำไปถึงตัวผู้สมัครตัวผู้สมัครก็คือที่ท่านที่จะมาใช้สิทธิ์ในการเลือก ก็ขอให้ท่านตรวจสอบตัวเองนะครับท่านได้รับเบอร์ได้รับเบอร์อะไรนะครับแล้วก็วันที่ไปรายงานตัวเนี่ยนะครับท่านจะต้องไปรายงานตัวตั้งแต่ก่อนเก้าโมงนะครับก่อนเก้าโมงถ้าเลยเก้าโมงไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะจะมีการขีดรายชื่อออกนะครับแล้วก็ตัดสิทธิ์ท่านท่านจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ
ทั้งนี้การเลือกสวระดับประเทศจะมีการเลือกในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะประกาศผลการเลือกสวในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเลย รายงาน
อืมการรับเลือกสวนะคะ ก็มีการรับสมัครไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
แล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาได้สรุปตัวเลขผู้ที่มีคุณสมบัติผ่าน
อา
แล้วก็มีการประกาศแล้ว ต่อไปเนี่ยเก้ามิถุนายนจะเลือกระดับอำเภอแล้ว
ครับ
เลือกระดับอำเภอได้แล้วก็จะไปไขว้ไปเลือกระดับจังหวัด
จังหวัด
พอได้ระดับจังหวัดก็จะไประดับประเทศ โอ้โห เราทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันจับตามอง
ครับ อา
อ่าต้องจับตามองได้ดีเลยว่าสวชุดต่อไปเราจะได้คนแบบไหนบ้างนะคะที่เข้ามาทำการออกกฎหมายมาช่วยบริหารประเทศนะคะ
ครับ